อ่ะ EP ที่3นะครับก็คือการหาผู้รับเหมา ผู้รับเหมานี่เราก็จะหาได้หลายวิธีนะครับก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ออนไลน์อย่างเช่นอะไรก็ search ใน Google ก็ได้ผู้รับเหมาในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดผู้รับเหมาในกรุงเทพผู้รับเหมาในอุบลยโสธรอะไรเงี้ยหาได้หมดนะครับหรือว่าจะพิมพ์ว่า รับเหมาก่อสร้างบ้านหรือพิมพ์ว่ารับสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือตามเพจ Facebook ต่างๆหรือว่าในโฆษณา Facebook ก็มีนะครับเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็หาได้ในช่องทางออนไลน์ ส่วนออฟไลน์นี่นะครับก็หาได้ตามไซต์งานต่างๆอย่างเช่นขับรถไปเจอบ้านที่เขากำลังก่อสร้างบ้านอยู่เขาก็จะมีป้ายอยู่หน้าโครงการใช่ไหมล่ะครับว่า บ้านหลังนี้จะสร้างมาแบบไหนนะครับจะมีภาพ 3D อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีเบอร์ติดต่อบริษัทว่าบริษัทไหนมาสร้างส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับหาในแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนว่า เราเนี่ยจะเหมาเขาทั้งหลังหรือเราจะสร้างเองนะครับสร้างเองในที่หมายถึงว่าจ้างสร้างทีละชุดนะครับอย่างเช่นจ้างสร้างโครงสร้าง จ้างสร้างหลังคา จ้างช่างหลังคาจ้างช่างปูกระเบื้องจ้างช่างไฟฟ้าจ้างช่างก่อฉาบจ้างช่างทาสี จ้างช่างสุขภัณฑ์จ้างช่างวงกบห้องน้ำประตูอะไรอย่างนี้นะครับก็คือแบบนี้แยกช่างได้แบบนี้เรียกว่าทำเองก็คือจ้างค่าแรงและเราซื้อของให้แต่ผมไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำใหม่ผมแนะนำให้เหมาผู้รับเหมาไปเลยเหมาทั้งหลังไปเลยเหมารั้วเหมาทางขึ้นเหมาคลองระบายน้ำเหมาตัวบ้านอะไรให้เสร็จสรรพหมดเลยเพราะว่าจริงๆเรายังไม่มีความรู้ เรายังไม่มีประสบการณ์ประสบการณ์เรายังน้อยถ้าเรากระโดดเข้าไปทำเองรับรองว่าคุณจะเป็นไมเกรนขึ้น คุณจะเป็นไมเกรนเร็วขึ้นประมาณ30เท่านะครับก็คือจะปวดหัวมาก ขาดอะไรนิดขาดอะไรหน่อยก็ต้องโทรมาหาเราอันนี้ผมได้ทำคลิปไว้ใน YouTube แล้วนะครับก็คือ เราจ้างช่างเราก็ปวดหัวระดับหนึ่งแล้วเราไปทำเองเรายิ่งปวดหัวระดับ8ระดับ9เลยนะครับก็คือเพิ่มความเป็นไมเกรนเร็วขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเราจะหาช่างยังไงส่วนตัวผมนี่ผมชอบวิธีออฟไลน์นะครับเพราะว่าออนไลน์จริงๆก็คือใครอยากมาโพสต์อะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ช่างไม่ดีนะครับช่างดีๆก็มีนะครับช่างที่ดีๆมีคุณภาพก็มีออนไลน์มันก็เป็นวิธีหางานแบบใหม่นะครับในยุคออนไลน์แบบนี้คือช่างก็ไม่ได้ผิดที่มาหางานออนไลน์แต่ว่าเราเองที่ ยังไม่มีความรู้ยังไม่มีประสบการณ์เรายังไม่ชัวร์ว่าช่างนี้จะเก่งจริงไหมผลงานจะตรงปกไหมผมแนะนำว่าไปทางออฟไลน์ดีกว่าซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังใช้แค่ออฟไลน์ผมยังไม่เคยไปแตะออนไลน์เลยเพราะผมไม่รู้ว่าโปรไฟล์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำนะครับเป็นไปได้ให้ใช้ผู้รับเหมาในพื้นที่นะครับในพื้นที่ดียังไง 1.
ค่าดำเนินการจะต่ำลง อย่างเช่นผมอยู่ร้อยเอ็ดผมไปจ้างผู้รับเหมาที่อยู่ภูเก็ตมาทำผู้รับเหมาก็ว่าโอ้ยทำได้ไม่มีปัญหาแล้วผมมาเช่าบ้านอยู่มาสร้างไซต์งานอยู่แถวนี้มาสร้างบ้านพักคนงานอยู่แถวนี้แล้วเขาไม่ต้องกลับไปหาลูกหาเต้าเขาแล้วครับเขาไม่ต้องกลับไปดูแลกิจการทางนู้นเขาแล้วครับเขาจะทิ้งทุกอย่างมาทางนี้เลย 5-6 เดือนมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับเขาต้องเดินทางซึ่งค่าเดินทางเนี่ยมันก็จะอยู่ในค่าบ้านรวมไปด้วยอย่างเช่นสร้าง ใช้ช่างแถวนี้ก็ราคานี้ใช้ช่างจากทางนู้นก็ราคาจะแพงขึ้นนะครับต้นทุนเราก็จะสูงขึ้นรวมถึงว่าหัวหน้าช่างอาจจะไม่ได้อยู่อาจจะมีแค่ช่างอยู่ส่วนหัวหน้านู่นอยู่ภูเก็ตนู่นนะครับอันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือขับรถหาดูบ้านสวยๆแถวระแวกนั้นนะครับก็คือ ขับรถหาดูไปบ้านไหนสวยก็ลงไปดูหน่อยเฮ้ยทำไมแบบบ้านสวยจังเลยผลงานเป็นยังไงก่อฉาบเนี้ยบไหมปูกระเบื้องดีไหมห้องน้ำสวยไหมอะไรสวยไหมก็ไปดูนะครับถ้าเราชอบเราก็ถามเจ้าของบ้านโดยตรงได้เลยว่าโทษนะครับบ้านหลังนี้จ้างช่างที่ไหนมาทำหรอครับเหมาหลังหรือว่าเจ้าของบ้านทำเองเขาบอกว่าอ๋อเหมาครับเหมาบริษัทนี้มาทำเขาทำดีมากเลยครับปัญหาน้อยหน้างานสะอาดทำงานก็เนียบให้ข้อมูลตลอดนะครับช่างจริงใจมากมีอะไรก็บอกเราแนะนำเราได้ดีมากอ่ะแบบนี้โอเคเรา เก็บไว้ก่อน1ช่าง ถ้าไปดูอีกหลังนี้บอกว่าบริษัทนี้เราก็เก็บไว้อีกไปดูอีกหลังนี้เราก็เก็บไว้อีกนะครับอันนี้ก็คือในลักษณะที่บ้านเสร็จแล้วนะครับส่วนถ้าเจอบ้านเสร็จแล้วได้เบอร์ผู้รับเหมาแล้วลองโทรไปถามว่าสวัสดีครับพอดีผมมาเจอบ้านเนี่ยของผู้รับเหมาที่ผมมาสร้างไว้ที่ผู้รับเหมามาสร้างไว้ตรงนี้ถ้าผมสนใจอยากได้บ้านลักษณะแบบนี้เนี่ยผมขอเข้าไปคุยรายละเอียดได้ไหมนะครับ หรือว่าตอนนี้ผู้รับเหมามีหน้างานอยู่แถวไหนอีกไหมหน้างานที่กำลังสร้างอยู่ผมจะขอเข้าไปดูได้ไหมพอดีผมสนใจอยากทำบ้านแล้วผมก็สนใจให้ผู้รับเหมาคนนี้มาทำให้นี่แหละครับถ้าไปดูหน้างานเขาแล้วปรากฏว่าระยะเวลาในการสร้างน่ะมันเป็นไปด้วยความไม่ล่าช้าอย่างเช่น สร้างมา3เดือนแล้วได้โครงหลังคาก่อฉาบเสร็จแล้วกำลังติดวงกบปูกระเบื้องอะไรแบบนี้คืองานมันเป็นไปตามระยะเวลาหน้างานก็สะอาดนะครับผู้รับเหมาก็ทำงานเรียบร้อยแบบนี้มันน่าจ้างแต่ถ้าผ่านไป4เดือนแล้วเสาบ้านยังไม่ได้เลยเพิ่งเทคานเสร็จมีช่างหลอมแหลมวันละคน2คนแบบนี้มันก็อาจจะไม่ work นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่งานที่ช้าเพราะว่าผู้รับเหมาสถานะทางการเงินไม่ดี อย่างเช่นว่าถ้ามีเงินทำไมงานจะไม่เร็วล่ะครับอย่างเช่นมีเงินแต่ไม่มีช่างบอกว่าช่างติดงานช่างติดงานก็ไปจ้างช่างอื่นมาทำได้ถ้าการเงินดีนะครับอย่างเช่นผมสร้างบ้านหลังหนึ่ง3เดือน4เดือนอันนี้ เงินเราพร้อมช่างเราหาจากไหนมาทำก็ได้นะครับเราสามารถไปหาช่างจากไซต์งานนู่นนี่นั่นมาทำได้นะครับถ้า4เดือนแล้วยังได้แค่เสาบ้านแบบนี้ก็ไม่ผ่านแล้วนะครับถ้าเราจะไปจ้างเขา4เดือนได้แค่เสาบ้าน เฉพาะระยะเวลาสร้างเนี่ยเราต้องผ่อนธนาคารทุกเดือนนะครับแล้วเรามาเสียเวลากับตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆแทนที่6เดือนสร้างเสร็จ10เดือนเนี่ยเบ็ดเสร็จขายเสร็จอะไรเสร็จหมดตามแผนที่เราวางไว้ปรากฏว่า4เดือนบ้านนี้ไม่ไปไหนเลยกว่าจะสร้างเสร็จเป็นปีกว่าจะขายกว่าจะอะไรอีกนะครับหรือว่าถ้ามีลูกค้ามาจองลูกค้าใจขาดยกเลิกการจองทิ้งเงินจองไปเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ดูบ้านแล้วดูหน้างานด้วยนะครับว่ามันเหมาะสมกับระยะเวลาไหมหน้างานเนี้ยบไหมฉาบปูนเนี้ยบไหมเสานี่เข้าเหลี่ยมเข้าอะไรดีไหมนะครับก็ไปดูเบื้องต้นประมาณนี้นะครับหรือว่าแบบที่2ก็คือดูตามหน้างานไปเลยอย่างเช่นไปเห็นโครงการนี้บ้านหลังนี้กำลังสร้างอยู่นะครับติดป้ายว่าบริษัทนี้มาสร้างเราเข้าไปดูแล้ว เราก็ไปถามคนงานหน่อยบ้านหลังนี้สร้างมานานหรือยังครับผมสนใจสร้างนะมีเบอร์โฟร์แมนไหมผมขอเบอร์โฟร์แมนหน่อยแล้วเราก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันนี่แหละครับก็คือดูสอบถามระยะเวลาเป็นยังไงหน้างานเป็นยังไงงานเรียบร้อยไหมบ้านสวยไหม เราดูเราก็รู้แหละว่า งานมันดีไม่ดีเราก็ไม่ได้ไปดูรู้ลึกรู้จริงว่าเขาต้องทำยังไงเสียบเหล็กตรงนู้นตรงนี้ก่อเสาเอ็นทับหลังอย่างนั้นอย่างนี้ตามมาตรฐานเราอาจจะดูไม่เป็นหรอกครับเพราะว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้ไปก่อนแต่เราสามารถดูได้ว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มันแหว่งแหว่งวะเอ้ยทำไมตรงนี้มันร้าวๆวะเฮ้ยทำไม มาวางคานเหล็กไว้ทำไมเสาอยู่นี่ทำไมคานเหล็กอยู่นี่แล้วตรงนี้ทำไมไม่มีปูนอะไรแบบนี้เราก็จะสามารถดูได้ว่าอะไรมันผิดหูผิดตาเราอย่างเงี้ยครับเราก็ไปดูภาพรวมนะครับความสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยไม่ใช่หน้างานตะปูก็เต็มเศษกระเบื้องเศษขยะอะไรเต็มมากมายไปหมดนะครับแบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับเพราะช่างที่ดีเขาทำเสร็จแล้วเขาจะเคลียร์ไปวันๆไปนะครับหน้างานก็จะสะอาดเรียบร้อยนะครับ โอเคต่อไป ประเมินแล้วเวลาการก่อสร้างผมได้พูดไปแล้วทีนี้ผมแนะนำให้เลือกไว้สัก 2-3 เจ้านะครับถ้ามีเจ้าที่ถูกใจไม่ใช่ว่าเลือกเจ้าเดียวจบเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเลือกมาเพื่อเปรียบเทียบราคาอย่างเช่นเราได้แบบจากอบต.มาแล้วเราก็ให้ผู้รับเหมาเขาประเมินราคาซิว่าบ้านเราแบบนี้รั้วแบบนี้ทางขึ้นแบบนี้เบ็ดเสร็จน่ะผู้รับเหมาจ้างไหวอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเช่นเจ้านี้ล้านหนึ่งเจ้านี้ 900,000 เจ้านี้ 800,000 ในวัสดุคุณภาพเดียวกันตาม BOQ ที่เรายื่นไปถ้าเจ้านี้ 800,000 พร้อมสร้างเลยเราประหยัดได้ 200,000 นะครับแต่ถ้าบอกว่า 800,000 แต่ว่าอีก4เดือนนะถึงมันสร้างให้แบบนี้เราก็ยังไม่เอานะครับแต่ถ้า 900,000 อะพรุ่งนี้สร้างเลยแบบนี้มันจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราสร้างบ้านไปเนี่ยดอกเบี้ยวิ่งทุกวันนะครับอย่าลืมเราต้องจ่ายดอกเบี้ยแบงก์ยิ่งเราปิดเร็วเรายิ่งได้เสียดอกเบี้ยน้อยนะครับ ได้ผู้รับเหมาแล้วนะครับตอนนี้ได้ผู้รับเหมาแล้วได้แบบบ้านแล้วแบ่งที่ดินเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ จะไปกู้ธนาคารนะครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ถึงขั้นตอนที่หลายๆคนรอคอยนะครับ
แล้วคลิปวิดีโอที่ท่านได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาในคอร์สเรียนสร้างบ้านขายแบบฉบับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ที่ผมได้เปิดสอนเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับ ก็ทักทายมาทางแชทนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ว่าอยากเรียนรู้ในเชิงลึกนะครับ อยากรู้ลึกรู้จริงมากกว่านี้นะครับ อยากให้ผมเปิดคอร์สสอนนะครับ ผมก็ได้มาเปิดคอร์สสอนนะครับ ในคอร์สนี้ก็จะบอกรายละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 11 นะครับ เรียบเรียงไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะครับ หลังจากเรียนเสร็จท่านสามารถนำขั้นตอนนี้ไปลงมือทำได้เลยนะครับ โดยผ่านทางประสบการณ์ของผมที่ผมได้มาถ่ายทอดไว้ทั้งหมดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้จบด็อกเตอร์ ไม่ได้มีเงินร้อยล้าน ไม่ได้ประสบความสำเร็จพันล้านนะครับ แต่ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนที่สามารถใช้เงินเดือนนี้มากู้ธนาคารมาสร้างบ้านแล้วไปขาย และผมทำได้จริงๆนะครับ ผมก็เลยจะเอาวิธีพวกนี้นะครับ มานำเสนอให้กับท่าน ท่านจะได้สามารถไปลงมือทำได้ และในคอร์สนี้นะครับ ท่านจะได้เรียนรู้ทั้งข้อดีข้อเสียข้อที่ท่านควรระวัง ข้อที่ท่านควรจะรู้ไว้ก่อนไปลงสนามจริงๆนะครับ เพื่อไปลงสนามจริงๆท่านจะได้พลาดให้น้อยที่สุด เจ็บให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ผลกำไรที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ อย่างที่ผมพลาดมา ผมก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาพลาดในที่ที่เดียวกันกับผมนะครับ ผมจึงเอาประสบการณ์ของผมตรงนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับทุกคน ถ้าสนใจนะครับ ผมเริ่มเปิดลงทะเบียนสมัครเรียนวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 นะครับ เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ 20 ท่านแรกจะได้ราคาพิเศษราคา 4,900 บาทนะครับ ท่านที่ 21 เป็นต้นไป ผมจะปรับราคาเป็น 5,900 บาท เรียนในกลุ่มปิดนะครับ สามารถถามคำถามกับผมได้ตลอดเวลานะครับ เนื้อหาในคอร์สเรียนทั้งหมดก็จะเป็นขั้นตอนการลงมือทำนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการหาที่ดิน ขั้นตอนการแบ่งแยกที่ดิน ขั้นตอนการออกแบบบ้าน ออกแบบยังไงให้มันตรงกับความต้องการของตลาด ขั้นตอนการหาผู้รับเหมา ขั้นตอนการกู้ธนาคาร ขั้นตอนการก่อสร้าง ขั้นตอนของการนำเสนอขาย ขั้นตอนการโพสต์ขาย รวมถึงขั้นตอนการขายและขั้นตอนการโอนให้กับลูกค้ากระบวนการพวกนี้ผมจะนำมาถ่ายทอดทั้งหมดในคอร์สเรียนนะครับ ท่านที่สนใจก็อย่าลืมมาสมัครเรียนด้วยกันได้ แต่ถ้าท่านอยากทำโครงการจัดสรรหรือท่านอยากทำคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ คอร์สนี้คงไม่เหมาะกับคุณนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นผู้ที่มีเงินนอนรออยู่แล้วแล้วอยากลงมือทำบ้านสักหลัง คอร์สนี้เหมาะกับคุณครับ